สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ คุณอำนาจฮะสรุปแล้วเราได้ไปตรวจสอบหรือยังฮะว่าสุดท้ายเป็นพระในกรุงเทพหรือเปล่า
อ๋อยังตัวกำลังตรวจสอบอยู่แต่ว่ายังไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นวัดอะไรนะครับ
อ๋อฮะ
ค่ะ
เห็นมีหนังสือพิมพ์ลงข่าวเนี่ยผมบอกว่า
เออใช่ฮะ
ผู้ที่
ครับ
<coughs> บอกว่าทราบแล้วก็ยังไม่เห็นติดต่อมาบอก
อ๋อ
อ๋อที่บอกว่ามีเบาะแสในวัดในกรุงเทพ
ยังไม่มา บอกเลยว่าเป็นอะไรอย่างไรนะฮะ
อ๋อฮะ
อืม
ครับ
เอ๊ะจริงๆแล้วคุณอำนาจผมถามนะฮะอย่างพระทำ planking เนี่ย จริงๆแล้วมันไม่เหมาะอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ฮะ
เออ
ไม่เหมาะแต่ไม่ถึงขั้นต้องสึกใช่ไหมฮะ
ไม่มันไม่ใช่กิจของสงฆ์ว่าอย่างนั้นเถอะ
อ่า
อืมอืมอืม
ฮะพระสงฆ์ควรจะเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ
คือ
ค่ะ
อืม
ทางผู้นำทางด้านสติปัญญาความคิดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าไปตามกระแส
อ
ไอ้
ื
เนี่ยมันเป็นตามกระแสสักวันหนึ่งมันก็จะหมดไปพอเขาเลิกคิดเลิกนิยมก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ว่า
ม อืม ครับ
ค่ะ
พระเราก็ไม่ควรจะไปตามกระแสแบบนั้นนะครับ
ครับเอ๊ะจริงๆแล้วถ้าสมมติเจอตัวจริงๆเนี่ยแล้วเกิดเป็นพระจริงๆเนี่ยคือเบื้องต้นทำอะไรได้บ้างฮะตามหลัก
อืม
ก็ว่ากล่าวตักเตือนเนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ย
อ๋อ
ในพระวินัยก็ไม่ได้ระบุไว้นะฮะเพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องของ
ครับ อืม
พฤติกรรมความประพฤติซึ่งมันไม่สมควรพระต้องอยู่ในอาการสำรวมอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม
อืม
แม้แต่ถ้าบอกว่าใช้วิกฤตเป็นโอกาสนะ
ครับ
บอกว่าใช้ท่า planking เนี่ยเป็นการฝึกสมาธิในนั่นน่าจะเป็นอะไรนะวิถีใหม่วิกฤตเป็นโอกาสได้เผยแพร่ธรรมะไปอะไรเนี่ยก็ควรจะใช้โอกาสนั้นมากกว่าแต่ว่าไม่ควรที่จะไปทำท่าตาม
ถ้า ฮะ
สมัยนิยมอะไรของเขาเนี่ยนะครับ
แล้วจริงๆคุณอำนาจเดี๋ยวเออพูดครับทำได้ด้วยเหรอฮะเอา
ทำได้เหรอ
planking ทำแบบนี้ถือว่าเป็นการฝึกสมาธิได้ด้วยเหรอฮะ
อ้าวทำไมล่ะก็ในเมื่อการฝึกสมาธิเนี่ยนะฮะคือการทำจิตสงบนะฮะ
อ๋อเหรอฮะ อ๋อ ครับครับ
ทำพฤติกรรมให้สงบจิตใจไปนะครับไอ้ที่เขาทำกันเนี่ยเขาทำตามความนิยมว่าท่าทางประหลาดแปลกๆนะฮะให้ทำแบบนี้เนี่ย
เออ ครับ อืม
เดี๋ยวก็จะมีหน้าพับเพียบบ้างเดี๋ยวก็ทำท่านู้นท่านี้บ้างอันนี้ถือว่า
อืม
มันเป็นอะไรอ่ะเป็นกระแสนิยมที่ทำกันผมถึงได้บอกว่าพระไม่ควรไปทำเลียนแบบทำอะไรกับเขาเพราะมันไม่ใช่พฤติกรรมที่ถูกต้องมันไม่ใช่จริยวัตรของพระสงฆ์นะ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
ครับครับแต่
ก็ต้องว่ากล่าวตักเตือนกันแล้วก็
อืม
อธิบายให้เข้าใจ
ครับ
นะครับก็คงทำได้เท่านั้นนะครับ
แต่ไม่ถึงขนาดที่ว่าตำรวจต้องไปจับกลุ่มอย่างนี้ทำไม่ได้ใช่ไหมฮะคุณอำนาจฮะที่เขาบอกก็แจ้งความ
จะไปเขาผิดอะไรล่ะ
เออฮะ
อืม
นั่นน่ะสิ
<laughs> ไม่ได้ทำผิดถ้างั้นถ้าทำ
เออ
planking ผิดเนี่ยมันก็ต้องไปจับไอ้คนที่ทำ planking ทั้งหมดสิถูกไหม
อ๋อ
ค่ะค่ะ
อ๋ออ๋อ
เพียงแต่กรณีนี้เนี่ยมันเป็นกรณีที่ไม่พระอยู่ในอาการที่ไม่ใช่วิสัย
ครับ อ
ความ
ที่พระจะต้อง
ืม
ความเหมาะสมไม่เหมาะสมมากกว่าค่ะ
ทำเนี่ยท่าน ก็ แล้วเราเองนะตัวสำนักพุทธเองนะเ
ครับ
ค่ะ
จ้าหน้าที่ก็ไปตักเตือนท่านก็ไม่ได้นะเราจะต้องแจ้งให้เจ้าคณะผู้ปกครองสมมติว่าเรา
อืม อ๋อ
พบว่าท่านอยู่วัดนี้ใช่ไหมครับเราก็ต้องไปแจ้งเจ้าอาวาสหรืออุปัชฌาย์ของท่านว่าเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับผม อืม ครับ
พบแล้วนะองค์นี้เป็นงี้เป็นงี้นะขอให้ท่านช่วยกรุณาว่ากล่าวตักเตือนกัน
อืม อ๋อฮะ
เตือนกันในหมู่สงฆ์นะครับเราเป็นฆราวาสเราไปว่ากล่าวท่านไม่ได้
ครับ อืม
ค่ะ
เราเพียงแต่หาข้อมูลให้นะครับ
อืมอืม ครับครับได้ฮะเดี๋ยวจะตรวจสอบกันอีกนานไหมฮะคือบางทีมันก็
อืม
ก็คืออย่างนี้คือหลังจากมีแจ้งมาเนี่ยเวลาเราค้นเข้ามาในเว็บเนี่ยถ้าเขาไม่โต้ตอบมาเนี่ยเราก็ไม่ทราบ
ยากพอสมควร เออ เออ นั่นน่ะสิฮะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราจะต้องหาต้นตอให้ได้ว่าเจ้าของเว็บหรือจะคนที่โพสต์เข้ามาสมาชิกเนี่ย
อืม ครับ
เขาเป็นใครอยู่ยังไงแล้วใช่พระจริงหรือเปล่า
อืม
หรือเพียงแต่อ้างกันขึ้นมาว่าไปถ่ายภาพคือผมสันนิษฐานหลายเรื่องนะอย่างเช่น
อืม ครับ อ่าอ่าฮะ
ท่านอาจจะบอกโอ้ยเหรอถ้าแบบนี้ฉันก็ทำได้สมาธิง่ายๆอะไรเงี้ยแบบเนี้ย
อื
เออ
ก็เหมือนแม่ชีลอยน้ำเคยเห็นไหม
ม
อ๋ออ๋อเคยเห็น
ครับ
ค่ะค่ะ
ฮะเคยเห็นฮะ
ที่นั่นเหมือนกับคนตายลอยน้ำเลยอ่ะ
เออ
เออ
ฮะ
นึกออกไหมผมถึงได้บอกว่าทำไมไม่ใช้วิกฤตเป็นโอกาสตรงนี้บอก
เออ อ๋อฝึกสมาธิ
ถ้าทางแบบนี้เนี่ยเวลาทำไปก็ให้มีสมาธิไปด้วยนะกำหนดลมหายใจเข้าออกไปด้วย
ค่ะ
อันนี้จะใช้ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อฮะฮะได้ละฮะ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็กำลังดูอยู่ว่าเขาไปถ่ายออกมาแล้วบอกว่าท่านอาจจะบอกว่าเอ้ย
ค่ะ
อืม
ทำได้คนไปถ่ายมาหรือลูกศิษย์ถ่ายมาแล้วมาโพสต์ลงอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
ประเด็นอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าถ้าท่านทำเอง
อืม ครับ
ก็ต้องพูดคุยกันให้โอกาสท่านว่าทำไมทำอะไรเงี้ยมันไม่เหมาะไม่สมยังไงก็ว่ากล่าวกันนะครับ
อืม ครับ อ่าได้ฮะชัดเจนฮะ
ค่ะ
นะครับ
ขอบพระคุณมากเลยครับคุณอำนาจ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดี
ครับยินดีครับ
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับสวัสดีฮะเนี่ย
ผู้อำนวยการ